ครับ สวัสดีครับ หลังจากที่เราทดลอง Compose Jupyter กับ Postgres บนเครื่อง local เราแล้วเนี่ยจริงๆเราก็ควรจะ git pull มาได้เลย แต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองทำ manual ขึ้นข้างบนดูนะฮะ จะให้เห็นความเรียกว่าความลำบากแล้วกันถ้าเกิดเราไม่ git เนี่ยแป๊บเดียวมันก็จะเสร็จเลย แต่ว่าถ้าเกิดไม่มีเนี่ยเราก็จะมีกระบวนการนิดนึงนะฮะเราใช้ Compose เอาขึ้นไปแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยมันจะถูก set up ไประดับหนึ่งทีนี้สิ่งที่เราจะทำคือเดี๋ยวเราจะติดตั้ง Jupyter กับ Postgres โดยใช้วิธีเดิมเลย แต่คราวนี้เกิดขึ้นบน VM แล้วก็ผ่าน Public IP เดี๋ยวผมจะเริ่มจากสร้าง VM นะครับ เราไปที่ Google Cloud หรือว่า Microsoft Azure ก็ได้ หรือ AWS ก็ได้ ค่ายไหนก็ได้ กด Create VM Instance ขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็เลือกผมตั้งชื่ออันนี้ว่าเป็น VM ธรรมดานะครับ แล้วก็เลือกตัว boot disk นิดนึง เพราะว่าเราทดลองไว้บน Ubuntu อ่ะคราวนี้ก็ต้องเลือกเป็น Ubuntu เหมือนกัน แล้วก็เลือก Architect ที่สอดคล้อง เนื่องจากมันเป็น x86 แล้วก็เลือก x86 ให้ตรงกันกับ Architect ของ VM นะครับ เลือกเสร็จปั๊บแล้วก็ไปที่ SSH ตามที่เราเคยสอนไว้ใน week ที่ 5 หรือ week ที่ 7 นะครับในลิงก์วิดีโอจะแนบให้ที กดไปที่ Advanced นะฮะ แล้วก็ไปที่ Security เลือกไปที่ Manage Key ซึ่ง Key อันเนี้ยเรายังไม่มี เดี๋ยวเราไปหามา หายังไงเราก็ไปเปิด Terminal นะครับ New Terminal ก็ได้ หรือว่าใช้ VS Code ก็ได้จริงใช้ VS Code ก็สะดวกดีแล้วก็ลองเปิดถ้าเราเข้าไปที่ local ผมขออนุญาตเปิด Terminal ใหม่ดีกว่าแล้วก็เข้าไปที่ cat ไปที่เปิดผมเก็บSSH key ไว้ที่ .ssh วิดีโอเนี้ยสอนไปแล้วเนาะในสัปดาห์ที่ 5 นะครับยังไงก็เดี๋ยวแนบวิดีโอลิงก์วิดีโอไว้ให้ด้วยทีนี้เราจะมี key อันหนึ่งที่ผมสร้างขึ้นไว้ ต้องเป็น pub นะฮะต้องเป็น public key นะพอเราexport ออกมาหรือว่า cat ออกมาเนี่ย ก็จะเห็น key เขา key เขาจบตรงนี้ key เขาจบตรงนี้ copy ไว้ เสร็จแล้วเราก็เอาไปไว้ public key เนี่ยเปิดได้ไม่เป็นไร แต่ private key เนี่ยห้ามเปิด add เสร็จแล้วปุ๊บเรา create เลยผมขอเช็คนิดนึงครับ โอเค น่าจะ create เลยพอ create เสร็จแล้วเนี่ยยังไม่จบ เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ย ต้องไปปรับ firewall นิดนึงเพราะว่า มาตรฐานเนี่ยจะเปิด Google Cloud เนี่ยจะเปิดพอร์ตแค่บางพอร์ต เดี๋ยวพอเขาสร้างเสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมต้องไปเลือก Network Interface แล้วก็ต้องไป set up Firewall นิดหนึ่งเดี๋ยวผมให้เขา spin ขึ้นมาก่อน ตรงนี้เดี๋ยวผม pause วิดีโอนี่ไงใช้เวลาประมาณ 1 นาที โอ้ เสร็จแล้ว อ่ะ เร็ว เร็วผิดปกติ โอเค เสร็จแล้วเราไปเลือก Network Interface นะครับ Network Interface โอ้โอ้โอ้ผิดที่แป๊บนึงนะ ไปที่ Network Interface Network Networking Network Interface Firewall อันนี้ Network Interface เล็กนิดเดียวตัวน้อยมาก แล้วไปที่ side menu ตรงนี้เลือก Firewall นะฮะ เลือก Firewall เสร็จแล้วเราจะตั้ง Firewall ใหม่โดยการ create Firewall rule ด้านบนนะฮะ แล้วก็ตัวมันน้อยมากเลยนะฮะ เลือกไปที่เดี๋ยวผมตั้งชื่อก่อน dsi321 firewall rule โอเค rule นี้จะเป็น allow all incoming connection เสร็จแล้วผมก็จะไปที่ ไปตรงไหนนะ match ตรงนี้เสร็จแล้วเลือก target นะครับ เป็น all instance in the network เลือก IP range เป็น 0.0. กดไม่ติดแป๊บนึงนะ 0.0.0.0/0 ก็คือทั้งหมดเลยทุก subnet เลยจากทุกแหล่งด้วย แล้วก็ ตรงโปรโตคอลเป็น allow all โอเค กด create ปั๊บ ทีนี้ VM เราก็จะสามารถใช้ทุกพอร์ตได้แหละเดี๋ยวเราลองล็อกอินเข้าไปที่ VM นี้กัน เราจะล็อกอินไปที่เครื่อง VM นี้กัน เบื้องต้นผมใช้ Terminal ก็ได้หรือว่าใช้ VS Code ก็ได้เหมือนกันฮะใช้ VS Code ก็ได้ CL CLE clear ก่อน SSH -i แล้วก็ตามด้วย private key เรา ซึ่ง แป๊บหนึ่งนะ เอ๊ะ8อ๋อขีด i พิมพ์ผิด แล้วก็ ชื่อ key ของเราคืออันนี้ ไปที่ไหน ไปที่ public key โทษทีไปที่ public IP ผมต้องกลับไปไหน ผมต้องกลับไป VM ก่อน VM ผมอยู่ไหน Compute Engine โอเค แล้วก็ไปดู public key อยู่ตรงนี้นี่คือ public key copy มาซะเลย เสร็จแล้วเราก็กลับไปตรงนี้ เราแปะไว้ command line ประมาณนี้ ssh -i ตามด้วย public โทษทีตามด้วย private key แล้วก็ public IP login เข้าไปต้องการ add fingerprint ไหมกด yes add fingerprint warning permanently โอเค add มาเข้ามาแล้ว เข้ามาอยู่ข้างในแล้วทีนี้เราจะทำตามเดิมนะครับ โดยการที่หายใจลึกๆก่อน ตั้งสติก่อนด้วยการที่ต้องลง Docker ก่อน วิธีลง Docker ก็คือเราจะใช้ convenience script นะครับใช้คำสั่ง curl ซึ่ง curl ก็อาจจะยังไม่มี ดูซิว่ามีไหม มี curl ให้เราใช้ไหม เอ้ย มี curl เว้ย โอเค แล้วก็ถัดมารันตัวสคริปต์นี้ execute docker เสร็จแล้วเดี๋ยวเราลอง add user group นะครับ ตามที่วิดีโอก่อนหน้า ตรงนี้อาจจะใช้เวลานิดหนึ่ง แต่เขาอยู่ใน Google Cloud ไม่น่าจะนานมาก มีการโอเค อัปเดตเสร็จแล้ว แล้วก็ทำการติดตั้งเรียบร้อยลองเช็คดูนิดหนึ่งเดี๋ยวเรา add group ก่อนทำ post installation ครับฮัลโหลนานไหม ไม่นานอ่ะโอเค งั้นเดี๋ยวผม pause วิดีโอแป๊บนึงก่อนอ๋อเสร็จพอดีอ่ะเสร็จแล้วเราก็ทำ post installation โดยการ add group โอเค แล้วก็ add ตัวเองเข้าไป ซึ่งในเคสนี้ก็คือวสินนั่นเอง add เข้าไปปั๊บ เสร็จแล้วลองเช็คhello world ก่อน hello world มาไหมโอ้ permission deny โอเคอ่ะถ้าเป็น VM เนี่ย มันต้อง restart แต่มัน restart ไม่ได้วิธีก็คือใช้คำสั่งนี้เพื่อ restart group user group นะ เขาว่ากันว่าน่าจะทำได้อ่ะแล้วลอง hello world ใหม่ hello world ผมกดขึ้นไม่ได้ครับคีย์บอร์ดค้าง ไม่เป็นไรอ่ะได้ไหมอ่ะได้แล้ว ทีนี้ลองเช็คเวอร์ชันนิดหนึ่งว่าเขาได้ Docker เวอร์ชันอะไร เมื่อกี้ใกล้เคียงกัน 26 โอเค แล้วก็ลองรัน Hello World ได้แล้วเนาะ ถัดมาจะลง Docker Compose นะครับ Docker Compose ก็จะใช้ command เดิม command นี้ลงเสร็จปั๊บ แล้วก็ change mode เขานิดหนึ่งให้เป็น executable เสร็จแล้วก็ลองเช็ค docker compose version ดู copy โอเค ถูกต้อง ทีนี้เราจะสร้างโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า data science ขึ้นมา ผมก็ใช้คำสั่ง mkdir data science data underscore science เนาะแล้วก็เข้าไปในนั้น หลังจากนั้นเราก็ nano ตัว docker compose นิดหนึ่งผมใช้คำสั่งนี้ nano docker compose ก็คือสร้างไฟล์ที่ชื่อว่า docker compose แล้วก็เราก็เอาไอ้ที่เราเพิ่งทำเมื่อกี้นั่นแหละ แปะลงไปเนาะก็คือไฟล์นี้แหละเนื่องจากผมไม่ได้ใช้ Git เนาะผมก็ต้อง copy มือนี้ก็ได้ เราทำแบบนี้ก็ได้เราก็จะเห็นว่า เดี๋ยวผมเปิดเต็มจอให้ดูนะก็จะเห็นว่าโค้ดมีแค่นี้เลย แล้วก็ Ctrl O เพื่อ save Ctrl X เพื่อออกมาตอนนี้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ถ้าเกิดเราอยากรันขึ้นมาเนี่ย เราก็ใช้ docker compose up หรือ docker compose up -d docker compose up -d เนี่ยก็จะรันแบบ daemon ก็คือรันแบบ background ข้อดีก็คือเราออกมาแล้วมันก็ยังทำงานอยู่ แต่ข้อเสียก็คือเราจะไม่เห็นโทเค็นทีนี้เราก็ต้องไปหยิบโทเค็นมา เราต้องหยิบโทเค็นมา ซึ่งโทเค็นเนี่ยเดี๋ยวผมต้องรอให้มันรันหมดก่อน ให้มันรันทุกอย่างครบก่อน พอรันครบทุกอย่างแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปหยิบโทเค็นมา docker ps อ่ะ Postgres ดึงมาแล้ว ใช้เมื่อกี้ใช้เวลาประมาณ 90 วิ เดี๋ยวดูซิว่า เดี๋ยวผมลองอาจจะ pause ไว้ก่อนอาจตรงนี้อาจจะนาน โอเค เราติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราลองแล้วตอนนี้มันก็รันแล้วด้วย มันสตาร์ทแล้วด้วย ทีนี้เราลอง docker ps ดูนิดหนึ่งว่าทุกอย่างรันตามปกติไหมโอเค เราก็จะเห็นว่ามันมีย่อตรงนี้ยังไงนะมันมี process รันอยู่ มี Jupyter แล้วก็มี Postgres ทีนี้ map port เรียบร้อยเราจะเอาโทเค็นของมันออกมาจาก Jupyter ยังไง เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเข้าไปใน ในนั้นเนาะเราใช้คำสั่ง Jupyter Docker Compose แล้วก็ logs เติม s นะฮะ แล้วก็ Jupyter ซึ่งเป็นชื่อของ container ผมดูชื่อกันนะ ชื่อตัวที่ชื่อของservice ชื่อของ service ก็คือ Jupyter นี้ลองเช็ค log ดู เราจะเห็นโทเค็นเขาอยู่ตรงนี้ โอเค โทเค็นอยู่ตรงนี้ผม copy token นี้มา copy token นี้มา copy เสร็จแล้วเราก็เข้าไปที่ IP address ที่เราจะเข้าไปเนาะ copy ผม copy ผิด โอเคผมเข้าไปพอร์ต 8888 โอเคผิดลำดับนิดหนึ่งแล้วก็มันก็จะถามโทเค็นเรา ซึ่งโทเค็นเราอยู่ตรงนี้ โอเค ซึ่ง copy เมื่อกี้แต่ว่า copy ทับไปเรียบร้อยแล้ว copy ใหม่ไม่เป็นไร copy ไปโอเค ใส่โทเค็นตรงนี้ ตั้ง password ตรงนี้พอเราตั้ง password เสร็จแล้วครั้งหน้าเราก็จะไม่ต้องใช้โทเค็นนี่แหละ เซฟไว้ซะเลยมาไหมหมุนหมุนทีนี้เจอปัญหาเดิมก็คือผมจะสร้างไฟล์นี้ไม่ได้เห็นไหมต้องทำแบบเดิมก็คืออะไรนะ change ตัวโน้ตบุ๊กโดยใช้คำสั่ง change mode copy change mode ตรงไหน change mode ตรงนี้เลยก็ได้ change mode notebook นิดหนึ่งโอเค ให้เป็นใครก็ได้เขียนอ่านเพื่ออันนี้อาจจะไม่ปลอดภัยนะ แต่ว่าเราอาจจะเป็น demo เฉยๆเอ้ยไม่ใช่อันนี้ อันนี้มัน local อันนี้มัน local แป๊บนึงนะโอเค อันนี้อยู่ใน work แล้ว สร้างได้แล้วมั้งสร้างได้แล้วทีนี้เนื่องจากว่าเมื่อกี้เนี่ยเรา run ไว้เรียบร้อยแล้วใช่ปะเออเราก็ขี้เกียจเขียนโค้ดใหม่แล้ว ผมก็เลยกดใช้คำสั่งดาวน์โหลดซะเลย ดาวน์โหลด Jupyter ซะเลยดาวน์โหลดมาอยู่ตรงนี้แล้ว อยู่ตรงไหน อยู่ในดาวน์โหลดไหมอยู่ในดาวน์โหลดแล้ว ผมก็สามารถเอาไปวางไว้ในนี้ได้เลยโดยใช้วิธีการเทคนิคสุดยอดก็คือการลากแปะ ลากแปะซะเลย อันนี้งั้นเราผมลบอันนี้ทิ้งละ ผมไม่ต้องการมาละ อันนี้ delete ตรงไหนนะ ตรงนี้โอเค ทีนี้เราลอง run ไอ้สคริปต์เนี่ยทั้งหมดอีกรอบหนึ่งโดยใช้ kernel restart run all restart kernel run all cell ปึ๊ดอ่ะลอง run ดู อัปเดต pip ก่อน อัปเดตเสร็จปุ๊บก็ลง Psycopg 2 เนาะเพื่อให้สามารถใช้ Alchemy ได้ พอได้ SQL Alchemy เนี่ย ก็จะสามารถสร้าง connection ได้สร้าง database เรียบร้อย รันได้แล้ว กด save ถือว่าเป็นการจบ process แรกนะ เดี๋ยวในวิดีโอถัดไปจะเป็นการ set up Streamlit App ขึ้นมานะครับ ขอเดี๋ยวในวิดีโอนี้ก็จะประมาณนี้ก่อน ขอบคุณมากครับ